สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะหลังลาวพัฒนาออกนะคะแอดก็จะมาลงเลขดับแล้วก็สถิติให้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเลขดับตัวใหม่ของเราก็หลุดไปแล้วนะคะ หลักร้อยนะคะ แสดงว่าเราต้องหยุดใช้นะคะ มีใครได้ไปไหมเนาะมีใครได้ไปไหมเนาะไอตัวนี้นะคะ แสดงว่าดับตัวใหม่ของเรานะคะ คือไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ ดับตัวใหม่ที่แอดลงให้เนาะดับ4นะคะ ก็คงต้องเลิกใช้ไม่ใช้นะคะ ทดลองมันก็อย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนพอให้ทุกคนดูมันก็จะหลุดนะคะ แล้วก็ใช้2ตัวดีไหมคะ ใช้2ตัวนะคะ เอาแค่2ตัวไม่แอดมึนดับมากเลยตอนนี้นะคะ เอา2ตัวเนาะหรือเอาตัวเดียวก่อนค่ะแอดมึนเมามากแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคนมัวแต่ดีใจอยู่นะคะ ทุกคนโอ้มีใครได้นี่ดับโอ้แอดไม่สนดับนะคะเพราะว่าโอ้44มันตามตูดเราจริงๆนะคะ44ชุดของล่างของงวดก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะได้กันไหมนะคะ ได้กันไหมหมานกันไหมนะคะ ก็มีหลายสูตรนะคะ วันนี้นะคะที่เข้าไปนะคะ โดยเฉพาะมันกลับมาแล้วนะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ แล้วก็งบน้อยด้วยนะคะ วันนี้เข้าหลายชุดมากเลยนะคะ โดยเฉพาะ3ตัวตรงนะคะ ทั้ง2ชุดเลยนะคะ มีใครได้ไปไหมนะคะ ดีใจมากๆเลยทุกคน แอดเป็นไทยแล้ว2ชุดเลยนะคะ แตก3ตัวตรงนะคะ3ตัวตรงนะคะ แตกแล้วนะคะ ทั้ง2อันเลยนะคะ ทุกคน2อันเลยมีใครแตกไหมมีใครได้ไหมนะคะ แต้ม3ด้วยนะคะ แต้มได้หมดนะคะ แต้มเข้าหมดนะคะ แต้ม3ตัวเข้านะคะ แตก3ตัวตรงนะคะ3ตัวตรงนะคะ แตก3ตัวตรงเย่ได้กันหลายคนเลยโอ้ยได้กันหลายท่านเลยนะคะ เอาเฉลยมานะคะ มีใครได้ไหมนะคะหนึ่งในนั้นก็แอดโอ้แอดเป็นไทยแล้วค่ะ ทุกคนโอ้ได้กันไหมเนาะนะคะ3ตัวตรงนะคะ จับได้3ตัวตรงแล้วนะคะ ทั้ง2สูตรเลยนะคะ ทั้ง2สูตรโอ้โหใจตุ๊บๆต่อมๆมากเลยนะคะ ทุกคนโอ้ยทุ่มหมดหน้าตักนี่นะคะสงสัยทีไม่ได้จับให้เป็นตัวเลขอย่างนี้นะคะ มีใครทำเป็นไหมเนาะไม่ได้จับให้เป็นตัวเลขอย่างนี้ดันเข้าดีดีๆนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ กับทุกท่านที่ได้เนาะเรามาดูเลขดับกันก่อนเลยนะคะ มาดูเลขดับเลยนี่409ตรงๆเลยนะคะดีใจนะคะ ทั้งสองอันเลยทุ่มทุนสร้างนะคะ แต่ว่าเลขดับหลุดนะคะ ใครไปเลขดับนี่ขออภัยเลยนะคะ แล้วก็เลขล่างก็หลุดนะคะ แต่ว่าสายวิ่งสายลูดช่ำๆเลยนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะสถิติวันจันทร์นะคะ โอแอดหมื่นเลขดับ อันนี้ผลหวยออกนะคะ40944นะคะ40944นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูดับกัน ยุ่งกับทำดับนี่แหละค่ะ ทุกคนแบบมึนเลยอะค่ะ งง งงเลยดับอะไรเป็นอะไร หวยออกมา เอ้า มันดับอยู่ไหมอะไรยังไงนะ งงหมดเลยนะคะ เออ ถ้าดับตัวเดียวแอดยังไม่งงนะคะ เอาแค่ตัวเดียวได้ไหม แอดงง งงมากๆเลยค่ะ เอ้า 4มันอยู่ตำแหน่งไหนวะ ไอ้ 0อยู่ตำแหน่งไหน ที่มาดู โอ้โห 0หลุดนะคะ แล้วก็หลักร้อยตัวใหม่ก็หลุดนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ ขออภัยนะ โอ้โห แอดมึนแอดเมาเลยค่ะ เลขดับ ทำหลายตัวเกินนะคะ เอาลดลงมาเนาะ อันนี้ตรงนี่นะคะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนา เราไปหลายตัวไม่ได้ แสดงว่าแอดไปหลายตัวไม่ได้นะคะ เอาสองกำลังสองตัวนี่พอดีเนาะ อ่ะ รอดูอีกสักงวดนะคะ แอดให้อย่างละ2ตัวนะคะ ทั้งหลักร้อย หลักหน่วย แล้วก็หลักสิบนะคะ อันไหนที่หลุดก็ขออภัยนะคะ อันนี้ก็สถิติของวันจันทร์นะคะ สถิติของวันจันทร์แคปเลยค่ะ เพราะว่าวันจันทร์เราจะขึ้นหน้าใหม่นะคะ วันจันทร์เราจะขึ้นหน้าใหม่แล้วนะคะ เราไม่มีพื้นที่เขียนแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะ นี่เป็นสถิติของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เลขที่ไม่เดินคือ3นะคะ มันมาจริงๆค่ะ แต่มันมา2 3นะคะ ทุกคน เออ มันมาจริงๆเลขอะ แต่มันมา2 3 มันมา2 3แต่มันไปข้างหน้านะคะ มันไปข้างหน้า โอ้ย เซ็งค่ะ 2 3 3 2ดันไปอยู่ข้างหน้านู้นแต้ม8ได้ซะด้วย4 4นะคะ ว่าแล้วมันต้องตามตูดว่ะ คิดในใจอยู่ หวยออกแล้วแม่นคักข่อยนี่นะคะ409นะคะ เราก็แตะมาดูเลขดับของเราเลยนะคะให้ดูเลขดับของเราเลยนะคะ เลขดับของเราเนาะ เมาเลขดับเอาเตรียมแคปนะคะ <laughs> เตรียมแคปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่ามีอันไหนเข้าบ้างให้ดูเลขดับก่อนนะคะ เดี๋ยว FC จะไอ้นี่นะคะ จะทดลองใช้อีกหนึ่งงวดไหมคะ หรือยังไงคะวันจันทร์นะคะ หรือจะลงสนามจริงแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะแอดก็เขียนอยู่เด้อทดลองก่อนเด้อว่าจะเอาอยู่ไหมนะคะแอดเขียนบอกอยู่เด้อจ้ะนี่นะคะ74นะคะ ยังอยู่ที่74นะคะ อันนี้ดับอยู่นะคะ34หน่วยหน่วยหน่วยเหนียวมากค่ะ หน่วยไม่หลุดนะคะ แต่จะมาหลุดหลัก10แล้วก็หลักร้อยที่ตัวใหม่ให้ ถ้าแอดไม่ให้เป็นตัวที่3นี่หลักร้อยจะดับอยู่นะคะ9กับ0เนาะ9กับ0นี่เอาอยู่นะคะ แต่ว่า4ดับหลุดนะคะ นี่อ่ะแคปเลยค่ะ หลักหน่วยเอาอยู่นะคะ3 4นะคะ3 4เอาอยู่อ่ะทดลองอีกสักวันนะคะ หรือว่าใช้งานจริงเลย แต่แอดอยากให้แค่ตัวเดียวนะคะแอดว่าตัวเดียวแต่ว่ามันก็ แต่ถ้ามันดับอยู่มันก็เจ๋งนะคะ แต่ว่าตัวเดียวนะคะ <laughs> เพราะว่าหลายตัวมัน แต่ว่ามันก็ตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะคะ ทุกคน เอานี่แหละค่ะ2ตัวนี่แหละกำลังพอดีนะคะ ผิดถูกยังไงก็พิจารณากันดูนะคะ ทุกคนอันนี้มันก็หลุดเลยค่ะ หลุดเลยนะคะ ไอตัวสูตรนี้ก็หลุดแล้วนะคะ24งวดนะคะ มาหลุดงวดที่23เนาะ23งวดมาหลุดงวดที่23นะคะสำหรับหลัก10นะคะ แต่ว่า หน่วยบนยังไม่หลุดนะคะ20กว่างวดมันก็เพิ่งหลุดอะเนาะมันก็ ถึงเวลามันหรือเปล่านะคะ ทุกคนอันนี้ก็74นะคะ วันที่5นะคะ หน่วยบนให้ไปที่74ค่ะ วันที่5นะคะ นี่นะคะ อันนี้ให้ไปที่ นี่นะคะ ตัวนี้หลุดแล้วนะคะดับอยู่1นะคะ ดับอยู่1คือสูตรใหม่ของเรานะคะ ดับอยู่1แล้วก็ อันนี้ดับไม่อยู่นะคะ ดับไม่อยู่ อันนี้ก็เป็นตัวนี้เนาะก็คือ9นะคะ ก็คือ9นะคะ นี่นะคะ ดับ10นะคะคือ90นะคะ ทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่าแอดเขียนไอสูตรเก่าคือปากกาสีน้ำเงินนะคะ สูตรใหม่คือปากกาสีดำเด้อนี่นะคะปากกาแอดก็แยกสีปากกาให้อยู่นะคะ แยกสีปากกาให้อยู่ค่ะทุกคนตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอ FC แคปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เข้าตัวเด่นนะคะร้านเข้าหมดเลยนะคะ ของร้านไม่พลาดเลยนะคะโอ้ยสุดยอดมาก นางให้ 407 ใช่ไหมเกือบแตกนะคะ มันออก409 นะคะ 409 โอ้โหของหลานเข้าโหดมากนะคะ ของหลานเข้าโหดมากเจาะเข้านะคะ เจาะเข้าแล้วก็นี่นะคะ นี่ตามนี้เลยเด้อทุกคนก็ยังขึ้นชื่อว่าเลขดับนะคะ อันตรายนะคะ ขึ้นชื่อว่าเลขดับ เอ๊เลขรางแอดโอ้สวยงามพระรามแปดเสียดายมากนะคะ มันตามตูดเรางวดก่อนนะคะ งวดก่อนเนาะ โอ้แต่ ยังไงแอดโอ้ถ้าตัดเอ้าถ้าตัดตัวก่อนทำไมไม่ได้44มาเนาะ แปลกจัง นี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ นี่ตามนี้เลยเด้อจ้ะ นี่นะจ๊ะแคปเลยค่ะมาหลักร้อยกันนะคะ มาหลักร้อยโอ้ยแตก3ตัวตรงทุกคนได้กันไหมนะคะ3ตัวตรงนะคะ แตก2อันเลยอันนี้ดีใจมากโอ้รอดชีวิตเลยวันจันทร์วันพุธตายอย่างเขียดนะคะ ได้ทุนคืนเลยโอ้ท่านที่ไม่ได้นะคะสู้ๆเด้อแอดขออภัยเด้อไปสูตรไหนก็ดีนะคะ โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางซอยชีวิตข่อยแอดว่าแล้วแอดเห็นเป็นศูนย์นะคะ อีตัวสุดท้ายนะ เอานี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ใช้ค่ะ ตัวสุดท้ายนี่ไม่ใช้นะคะ ไม่ใช้แล้วนะคะ ไม่ใช้นะคะ ให้แค่2ตัวนะคะ นี่หลักร้อยนะคะ เราจะถ้าอยู่ตำแหน่ง2ตัวนี้ไม่หลุดนะคะ แต่แอดเอามาเพิ่มตรงนี้ก็คือหลุดเลยมาคู่เลยนะคะ แต่ก็มันก็ถือว่านี่เนาะ อันดับ10ล่างนะคะ ดับ10ล่างให้ไปที่9นะคะ อันนี้ก็แคปไว้ค่ะ ต้องแคปไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นจำไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นดับหลักดับตำแหน่งนะคะ39ค่ะ งวดวันที่5นะคะ ให้ไปที่39ค่ะ ให้ไปที่ดับ39นะคะ วันที่5นะคะ39นะคะ เรายังจะไปต่อนะคะ เรายังจะไปต่อ อันนี้เข้า อันนี้ดับอยู่2หลุด1นะคะ ตัดตัวนี้ออกนะคะ แอดตัดตัวนี้ออกแล้วนะคะ ตัดตัวนี้ออกแล้วมาดูสูตรร้านโอ้เด่นร้านสุดยอดเลยนะคะ เด่นอาจารย์ปัญญาก็ยังเหนียวนะคะ สูตรดั้งเดิมเข้าแล้วนะคะ สูตรดั้งเดิม29นะคะ สูตรดั้งเดิมก็เข้าแล้วนะคะ โอ้สูตรร้าน เม็ดเดียวก็เข้าแล้วนะคะ เม็ดเดียวปิดท้ายสวยงามเหมือนแคปแล้วบอก FC แคปแล้วนะคะ FC แคปแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ก็เต็มเต็มนะคะ เต็มเต็มนะคะ3ตัวตรงนะคะ เราทำได้แล้วนะคะ ทุกคนแอดดีใจ มีใครได้ไปไหมเนาะทำเป็นไหมเนาะแม่แม่แอดไม่ได้จับให้นะคะ อึนมึนงงอยู่นะคะ ไม่ได้จับให้ค่ะวันนี้นะคะ ไหนจะหวยลาวหวยไทยเนาะก็เลยไม่ได้จับแบบเป็นเขียนให้นะคะ บางท่านก็อาจจะไม่ไอ้นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เอาอยู่เนาะ นี่นะคะ ตัวนี้นี่นะคะ นี่เห็นไหม92นะคะ 92 เต็มเต็มเลยนะคะ นี่ 9 บนนะคะ 9 มาบนจริงๆ เห็นไหมคะ นี่ 0 เห็นไหมนี่แอดติ๊กไว้อยู่นะคะ 01 นี่กับ 92 นะคะ นี่ 01 มันก็ทำงานได้เพราะว่ามันชนกัน 2 ตัวนะคะ นี่เห็นไหมเด่นบนแอดเด่นบนหลานนะคะ มีโอกาสมาได้หมดทั้งบนทั้งล่างนะคะ29 ค่ะ ชนกันที่ 29 บนมา 29 นะคะ ชน 29 ทั้ง 3 สูตรนี่นะคะ 29 แล้วก็มาสูตรงบไอ้นี่ด้วยนะคะ สูตรดั้งเดิมก็ 29 นะคะ ก็เข้าไปที่บนนะคะ ทุกคนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สูตรนี้ของเรานะคะ ก็เอาอยู่นะคะ เอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่านี่นะคะ ดับหลัก10นะคะ สูตรเก่าหลุดค่ะ สูตรเก่าหลุดนะคะ สูตรใหม่เอาอยู่ สูตรใหม่เอาอยู่หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เอาอยู่ถ้าไม่เพิ่มตัวนี้นะคะ ถ้าไม่เพิ่มตัวนี้เข้ามาก็จะสวยงามพระราม 8นะคะ แต่ว่าแอดดันเพิ่มสูตรใหม่เข้ามาให้นะคะ ทดลองใช้ก่อนนะคะนี่นะคะ ก็โละทิ้งค่ะ ยุตินะคะ ยุติก็คือโละทิ้งเลยถ้าหลุดก็คือโละแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะใช้อยู่แค่นี้นะคะ สูตรนี้ยังให้นางไปต่อนะคะ เพราะว่า 20 กว่างวดนางเพิ่งหลุดนะคะ นางเพิ่งหลุดนี่นะคะ ทุกคนนางก็เพิ่งหลุดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าสูตรอันอื่นก็เอาอยู่หมดนะคะ สูตรนี้พวกนี้ต้องพินิจพิจารณาด้วยนะคะ พินิจพิจารณาแอดก็งงมัวแต่ทำสูตรอยู่นี่แหละค่ะช้างงเลยนะคะมึน มึนเลขดับ นี่นะคะ โอ้เสียดายนะคะ นี่แหละที่มันมาติดดับนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้สนดับแอดก็บอกอยู่นะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นเด่นบนใช่ไหมคะ เต็มเต็มแต้มนะคะ แต้มแต้มอันนี้แต้มของตัวเนาะแต้มสองตัวเอ้ยอันนี้มันแต้ม51847นี่มันแต้มอะไรคะถ้า09มันก็ต้องเป็น9อันนี้ไม่ใช่แต้ม3ตัวบอกแอดเขียนแต้มสองตัวบนคือแต้มไหน เอานี่นะคะ อันนี้ก็แต้มโอ้นี่44ทุกคนสูตรนี้ดันหลุดทีนี้บาทนี่โอ้คนละงึดละงอเข้าบาทสงสัยจะไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ สูตรล่างนะคะเดี๋ยวเรามีสูตรใหม่มาเสริมนะคะ สูตรใหม่เราเสริมทับนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ อีซอยปลื้มใจมากเลยนะคะ ลูกสาวของเขาเลยเอานี่นะคะ มาดูของหลานนะคะ ของหลานนะคะงบน้อยของเราทำถึงนะคะ ของหลานก็ทำถึงก็จึ้งมากเลยนะคะ นี่ โอ้นี่ถ้าเอาหลักร้อยสูตรใหม่นะคะร้อยสูตรใหม่มาประกบกับตัวนี้นะคะ มันจะได้4เนาะนี่นะคะแอดดันเอาไปประกบกับเด่นล่างนะคะ อันนี้ร้อยสูตรใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นร้อยสูตรใหม่ของแอดนะคะ นี่นะคะ นี่หลักร้อยชุดเต็มนะคะ หลักร้อยชุดเต็มของเราไม่หลุดนะคะ หลักร้อยชุดเต็ม ตัวนี้ทำไมพอออกสู่สายตาประชาชีนะคะ พอออกสู่สายตาประชาชีนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หลุดเลยนะคะ ไม่มี 9 นะคะ ไม่มี 9 นะคะ 1278 จักอยู่ไสบาด 1278 ข่อย ออกสู่สายตาประชาชี ดับอนาถเลยค่ะ ตารางข่อยเนาะ อาจารย์ปัญญานะคะ มาดูของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาก็นี่ค่ะ รูดของอาจารย์ปัญญานี่ได้เงินนะคะ สายรูดนะคะ สายรูดนะคะ ว้าย ข่อยว่าแล้วข่อยสิลองสูตรนี้อีกรอบว่าซั่น ว้าย ได้สองอันเลยนะคะ นั่นแหละ มีแต่คนทักแอดนะคะ ว่าแบบว่า เฮ้ย จะไปสูตรที่ 1 จริงๆ เหรอ ทำไมไม่ไปสูตรที่ 2 นะคะ แอดก็เลยไปมาทั้งสองอันเลยนะคะ เฮ้ย โมโห โมโหวันจันทร์วันพุธนะคะ แบบ เขาบอกว่าไอ้นี่ คนทักก็ต้องหยุดใช่ไหมคะ แอดก็แบบ เฮ้ย ก็คือแบบว่าเราก็ติดไว้นะคะ เราก็ตั้งใจอยู่แล้วนะคะ ก็ตั้งใจจะไปอยู่แล้ว แต่ที่จริงอะไม่ได้ตั้งใจจะไปสองอันนะคะ แอดตั้งใจจะไปอันนี้อันเดียวนะคะ คืออันเก่าที่แอดเขียนให้นะคะ แต่ว่า <laughs> มีแต่ผู้ทักแอด โอ้ ต้องขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณเลยนะคะ นั่นแหละเพิ่นทักนั่นละเลยได้สองอันเลย อุ้ย ก็เลยว่า เอาวะ วัดดวงวะ ก็เลยว่าเนาะ แอดก็เลย อุ้ย วัดดวงวะ เอาวะ ตรงๆ นี่ละวะ ถืกกะถืกว่าซั่น โอ้ย บุญพาวาสนาส่ง จะแม่นข่อยยังเหลือบุญอยู่ค่ะ โอ้ บ่ซั่นข่อยตายคักๆ สองอันเลยนะคะ จุกหนักแล้วนี่แหละค่ะ ก็เข้าไปนะคะ สามตัวตรงทั้งสองอันนะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ สูตรหลานก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ของหลานตัวเด่นนะคะ เข้า 40 เลยนะคะ สุดยอดมากๆ ค่ะ เดินดีมากๆ เลยนะคะ ทุกคน ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ตำไทยนะคะ เกือบ 40 นี่ อันนี้เกือบ 195 อันนี้เกือบ 409 นะคะ โอ้ ไม่ใช่อีกสักวันบ่นางจะทำให้ทุกคนพาแตกนี่ แล้วก็เด่นบนนางนะคะ เด่นบนนางไม่ทำให้ผิดหวัง 3 มาจริงๆ ค่ะ แต่ว่า 3 ไปอยู่ข้างหน้านู่นนะคะ 2 3 นู่นไปอยู่ข้างหน้านู่นนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ เด่นบนนางไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ของแอดมินนี่ โอ้ 108,000 สูตรค่ะ เอา เลขล่างนี่ต้องขออภัยเลยนะคะ อะไรที่แอดชอบชอบไม่มา แปลกคนจริงๆ นะคะ เป็นคนที่ชอบเลขแล้วเลขไม่ออก ไม่เข้าใจค่ะ เอาแอดกับ ทำไมแอดเป็นคนที่ชอบเลขไหนแล้วมันไม่มาเลขนั้นค่ะ 90 90 นี่สวยนะคะ โอ้ย หลายๆ ท่านคงได้แล้วค่ะ กลับหัวเอานะคะ กลับหัวเลขรัฐบาลไทยใช่ไหม บ่ได้บ่ อย่าบอกนะบ่ได้ค่ะ มันก็มีแววจะเบิ้ลตั้งแต่นี่แล้วนะคะ ทุกคน ตั้งแต่งบน้อยมันให้ละ เอานี่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เข้าไปตัวรูดนะคะ อ่ะ มาทวนอันนี้อีกรอบนะคะ มาทวนเลขดับอีกรอบเนาะ เลขดับเฮาเด้อ เลขดับเฮา เลขดับอีกรอบนะคะ ว้าย ข่อยดีใจ เม็ดเดียวยังไม่ดีใจเท่าถูกสามตัวสองอัน ใครไม่ได้ก็สู้ๆ เด้อทุกคน ขออภัยนะคะ ตัวไหนไปตัวไหนแล้วหลุดนะคะ อุ้ย แอดรอดตายวันศุกร์ ต่อไปนี้แอดจะไม่ซื้อหวยวันจันทร์กับวันพุธนะคะ แอดจะไม่เอานะคะ วันพุธกับวันไอ้นี่นะคะ แอดสิไปเอาวันนั้น เลขดับของเรานะคะ เลขดับของเราก็ให้ดูแล้วเด้ ดูอีกบ่ อ่ะ ทวนเลขดับอีกรอบนะคะ เลขดับนะคะ นี่นะคะ ทุกคน สามตัวตรงได้กันไหมเนาะ มีใครได้ไหมคะ เลขดับนะคะ หลักร้อยให้ไปที่ดับที่ 3 ที่ 9 นะคะ ดับหลักหน่วยล่าง เอ้ย 10 ล่างนะคะ ให้ไปที่ 9 ค่ะ 10 ล่างให้ไปที่ 9 นะคะ หลักร้อยให้ไปที่ 39 ค่ะ หลักร้อยให้ไปที่ดับ 39 แคปแล้วเนาะ ทวนอีกรอบนะคะ แล้วก็ <sighs> โอ้ เลขล่างเสียดายจัง ถ้ามางวดก่อนนะ 44 เลย เอฟซีคือสิได้เฮเนาะ 74 นะคะ 74 หน่วยบนนะคะ 74 หน่วยบนนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เอานี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ถือว่า 92 เราทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็มี FC นะคะ ท่านเอาเด่นบนของหลานนะคะ มาจับใส่กับตัวประกบของนางสี่ตัวเลยด้วยนะ เอามาวินกัน เอาตัวเด่นนางอ่ะ 407 ไปใส่กับไอ้นี่นะคะ ไปใส่กับ 2369 อ่ะ แตกสามตัวเลยได้สายวินอ่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ สวัสดีค่ะ